น้ำมันกุ๊กมีวิตามิน E ก็เหมือนส้มมารีไงฮะ
ทำไมคะ
ที่ดีต่อสายตาเอ้ยเฮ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 ้ย
เอ้ย เฮ้ยมันได้ว่ะ ได้
ถึงหมูจะมีสามชั้น แต่ถ้าเรามีกันเธอจะมีชั้นตลอดไปเอ้ย
เฮ้ย มันได้ว่ะแซกกะแซกกะแซกกะแซกค่ะ
เข้ามาสิแดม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 หาหุยแหมที่อย่างนี้ทำอาหารเป็นเลยล่ะ
โอ้ยจะได้กลับบ้านไหมวันนี้
หั่นเก่งเลยล่ะบ้าบ้าบ้าอยากกินอยากกินนะวันนี้อยากกินนะส้มมา
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ครัวอัพเวล by กุ๊กกับส้มมารีนะคะ ที่จะมาชวนทุกคนค่ะ up skill การทำอาหารแล้วก็ up ทุกจานให้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะทุกคน เรายังจะมา up นะคะ รสชาติของชีวิตให้มันครบรสไม่ว่าจะเป็นสุข เศร้า เหงา แล้วก็รักนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ แขกรับเชิญของเราบอกเลยว่า ดีเกินมนุษย์มนามากๆเลยนะครับผมขอต้อนรับพี่ฟรอยด์ ณัฐพงษ์ค่ะ โอ้ย
กุ๊กกุ๊กกุ๊กกลัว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 จังเลยเหนื่อยแล้ว
นี่หนูต้องเรียกแบบโรงพยาบาลป่ะหรือไง
ไม่ทำไมไม่ห้ามอ่ะ
ถามว่าโดนตัวไหนมาวันนี้
ไปดื่มน้ำมันมาเมื่อกี้เพราะช่วงนี้น้ำมันแพงครับผม
วันนี้ก็คือส้มมารีจะสบายมากเพราะว่าเราอยู่กับพิธีกรอาชีพผู้ที่มีพลังล้นเหลือ
ก็ได้หมดเลยครับ
วันนี้จะให้พี่ฟรอยเป็นคนดำเนินรายการทั้งหมดเลย
บอกเลยว่าประเทศไทยใครก็ได้มาเหอะ
พี่ฟรอยมานี่รู้ป่ะเนี่ยว่าต้องทำอะไร
ทำอาหารไงโดยใช้นี่น้ำมันดอกทานตะวันกุ๊กไงนี่แต่งหน้ามาเองเลยรู้ไหมเนี่ย
จริงเหรอ
จริงเพราะว่าปกติผมไม่แต่งหน้ารู้ป่ะวันนี้ตอแหลหนึ่งวันเงินดีแน่ที่โพกผ้านี่คือไม่มีช่างผมไม่มีช่างผมตาคุณเขียวแล้วตอนนี้เขียวมากไง
เสื้อก็เขียว
ทำไมอย่าบอกนะว่าวันนี้คุณแบบสายเขียวสายเขียวเดี๋ยวนี้
วันนี้สายเขียวค่ะ
เฮ้ยบ้านเราได้เหรอ
วันนี้เราจะมาทำอาหารที่มีส่วนผสมของใบกัญชา
เฮ้ยบ้าส้มมันจะดีเหรอเราไม่ชอบเลยอะไรพวกเนี้ย
เขาโอ้โหตีเลย
มันจะมันมันจะดีไหมเด็กดูอยู่แล้วเขาจะโอเคไหมอ่ะ
ไม่เขาเรียกว่าเราทำแต่พอดี
อ่า
อ่ะเมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะคะคือ
แฮมเบอร์เกอร์กะเพรากัญชาฮาดีดกรี๊ดไม่หยุด
เราไม่ควรเอากัญชาให้เขากินนะเราว่า
บ้าบ้าบ้าอยากกินอยากกินนะวันนี้อยากกินนะส้มมาอยากกินนะ
อ่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างแล้ววิธีทำทำยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อย่างแรกก็เป็นหมูนะครับ
ครับผม
ถึงหมูจะมีสามชั้นแต่ถ้าเรามีกันเธอจะมีชั้นตลอดไปเอ้ย
เฮ้ย มันได้ว่ะนี่ใบกะเพรานะคะ
ใช้ใบกะเพราแล้วเธอจะกินกับเราได้เปล่าอ่ะ
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่คือไม่ได้
ในความคล้องจอง
ต่อไปอันนี้กระเทียม
ใช่แล้วครับผม
ส่วนนี่ กระเทียม
อ่ะต่อไปไข่ไก่นะคะเดี๋ยวแนะนำให้นะคะมีพริกไทยนะคะซีอิ๊วดำน้ำมันหอย
ครับ อืมเดี๋ยวยาว ครับ อืม
น้ำปลานะคะน้ำตาลพริกนะคะและนี่คือน้ำมันดอกทานตะวันจากกุ๊กนั่นเองนะคะแล้วก็มีเน
อ่า
ย
ครับ
มะเขือเทศมีแบบผักนะคะ
อืม
ในการแบบว่าตกแต่งนิดนึง อันนี้ก็คือตามใจชอบนะคะมีขนมปังที่เอามาทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
อ่า ครับ
แล้วเราก็จะมีใบกัญชา แต่ว่าใส่นิดเดียวนะ วันนี้เราทำกันแบบสำหรับ สอง คนทานอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้กัญชาจะถูกกฎหมายแล้วก็ตามนะคะแต่ว่าการที่เราจะแบบบริโภคกัญชา
อืม ครับ
เราก็จะต้องบริโภคในสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ ใครนะคะที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเป็นสตรีมีครรภ์หรือว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเกี่ยวกับโรคตับอะไรเงี้ยก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ
อืม อืม อ่า ไม่ระบายเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้เกิดอาการมึนเมานะ
ใช่ใช่
ซี บี ดี ทำให้เราแบบ relax แต่ที
อือฮึ
เอช ซี ทำให้เราแบบเมา อันนี้คืออ่านในเน็ตมานะคือเราไม่รู้หรอก
เมา อ่ะฮะ
คืออ่านมาเขาว่าอย่างนั้น
ไม่รู้เลยเนาะ
คือจริงๆมันแทบจะไม่รู้สึกอะไรด้วยซ้ำอันนี้อ่านในเน็ตมานะ
อันนี้มายังไม่เคยลองวันนี้จะมาลองด้วยกันพร้อมกันวันนี้วันแรก
ใช่ มีดอกไหมมีดอกมาไหมดอก ดอกเก็บไว้ไหน
เด็กดูเยอะ
ไม่ อันนี้คือไม่ดอกไม้มา decorate ฉากด้านหลัง
อ๋อโอเค
ไม่ใช่เอ้ย
โอเค
แต่นี่เสียงดังนะนี่เสียงดังนะ
ผมเยอะมาก
เสียงดัง
เพราะว่า
ขนมปัง ขนมปัง
ดังมากจริง
ใส่ไปก่อน
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไหม
นี่น้ำปลานี่น้ำปลานี่ไม่ใช่น้ำปลาธรรมดานะ
เพราะว่า
ปลาแฟนกันเหม็นเป็นแฟนกันมาเอ้ย
อุ้ ยวันนี้พี่ฟอยพูดคำคมไปกี่ประโยคนะคะ
เอา
เดี๋ยวตอนท้ายรายการพี่ฟอยจะมีของรางวัลมาแจก
ใช่ ของรางวัลก็จะเป็น
คอมเมนต์มา
นี่นะครับ เป็น product ของลูกค้า
น้ำมันดอกทานตะวันจากกุ๊กนะคะผม
ใช่ครับผม เราเริ่มจากอะไรก่อนดี
เริ่มกันเลย เริ่มจากการที่เราจะมาหั่นใบกระเพรา
คุณจะซอยหรือให้ผมซอยคุณเอ้ยไม่ให้ซอยนี้
คุณซอยแล้วกันเอ้ย
ซอยซอยใบนี้
โอ้ย
มึงตีแรงนะเนี่ย
อ่ะเชิญ
เข้า product เลยนะ ตีดังกุ๊กกุ๊ก
เมนูจานไหนที่เธอถูก
เฮ้ย คุณดูแบบว่า คุณดูแบบทำเป็นว่ะ
ดูอินเทอร์เน็ตมาครับ ต้องละเอียดแค่ไหน
แต่อันนี้จะเป็นอันที่เราไปผสมกับเนื้อสัตว์
โอเค
ดูเก่งปะ
นี่นะฮะระหว่างซอยเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงมาให้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ห้า หก เจ็ด แปด กุ๊ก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 แล้วเราเอาไปผสมกับเนื้อหมูใช่ไหม
เนื้อสัตว์ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ต้องทำอย่างอื่นด้วย
ใบต่อไปที่เราจะต้องซอยก็คือใบกัญชานะคะสองใบ
เฮ้ย
อันนี้ให้พี่ละกัน
ถ้าเธอมีฉันรับรองว่า
ไปจ้า
นี่
เรียบร้อย เราจะใส่กระเทียม
ประมาณแปดหัวเนาะ
ก็ใส่พริกนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดทั้งมวล
ให้เธอกับฉันใกล้กันอีกหน่อย สนุกด้วยกัน
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะพี่ฟอย อันนี้คือน้ำมันดอกทานตะวัน
นี่พระเอกเลย
กุ๊กนะคะผมเออบอกเลยว่าทำไมเราถึงต้องใช้น้ำมันดอกทานตะวันจากกุ๊กนะคะ
เอ อ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาผลิตมาจากเมล็ดดอกทานตะวันที่ปลูกในไทย แล้วกระบวนการผลิตของเขาก็คือใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้มีวิตามิน E สูงนะคะ มีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีกรดไขมันดีมากมาย
เฮ้ย งั้นผมดื่มเลยได้ไหมฮะตรงนี้
ไม่ได้ครับผมทำอาหารเถอะครับผม
ทำไมอะฮะ จริงเหรอเนี่ย
ได้เหมือนกัน
น้ำมันกุ๊กมีวิตามินอีก็เหมือนส้มมารีไงฮะ
ทำไมคะ
ที่ดีต่อสายตาเอ้ยเฮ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 ้ย
เอ้ยยา เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่ได้
เทไปเลย
เทไปเลยครับผม
ไป ไป Welcome to jail ไปคุกกันดีกว่าครับ นี่เงี้ยได้ไหมขยี้อีกดอกไม่ได้
อย่างหนึ่งที่เราใส่น้ำมันลงไปเนี่ยเป็นเพราะว่าจะทำให้เนื้อหมูของเรามันนุ่มขึ้นด้วยนะคะ
อ๋อ เป็นการนวดเข้าไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเนื้อหมูจะนุ่มขึ้น
เออ อันนี้คือสำหรับสองคนนะ
ใช่ครับแบ่งครึ่งเฮ้ยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆว่าไป
อันนี้คือเรากะด้วยน้ำหนักมือนะ
อืม
อันนี้คือเราไม่ต้องปั้นแน่นมากใช่ไหม
ไม่ต้องแน่นมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็ง
เบอร์เกอร์ทำให้อิ่มท้อง แต่เบอร์น้องทำให้อิ่มใจ เฮ้ย นี่ไง
วางเหอะวางเหอะ
บะเขาให้
มันเท่ากันแหละ นี่ไง ได้ละ
เออ
เฮ้ย สวยงาม เดี๋ยวเราจะพักน้องนะคะ ในตู้เย็น
แล้วระหว่างเรารอเราทำอะไรต่อได้
ตอนนี้เนื้อหมูคือเซตตัวอยู่ครับผมระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาทอดใบกะเพรากันนะครับ
ได้ครับ อ่า
อ่า
เราต้องใช้น้ำมันไหม
เราต้องใช้น้ำมันสิครับผมเพราะว่าเราอยู่กับใครครับวันนี้
อุ้ยมันไม่ได้ เราอยู่กับน้ำมันดอกทานตะวันกุ๊กครับ
น้ำมันก็ท่วมๆประมาณนึงนะคะ ไอ จี พี่อะแคปชั่นบรรเจิดมาก
เป็นจุดขาย
เออ
ตรงนี้
คิดได้ไงอะ
คือบางอย่างเนี่ยเราก็คิดเอาไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาลงหรือบางอย่างเนี่ยก็ไปจำเขามา
ถ้าเกิดเห็นอะไรแล้วแบบเฮ้ยอันนี้ได้ว่ะเก็บไว้ในคลัง
ใช่ ใช่
เราจะใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยเลือกอืม
ภูเก็ตอยู่ใกล้สตูลลำพูนอยู่ใกล้เชียงใหม่พิษณุโลกอยู่ใกล้สุโขทัยแต่เมื่อไหร่หัวใจอยู่ใกล้เธอเฮ้ยอันนี้เราก็มีไหลๆไปเรื่อยๆ
เฮ้ ย ถ่ายรูปคู่เลยพี่คิดแคปชั่นดีกว่า เซลฟี่หนึ่งสอง
น้ำมันกุ๊กใช้ทุกจานแต่รักนานๆต้องใช้ด้วยใจกินเบอร์เกอร์ไม่ใช้ช้อนเพราะไม่ชอบคบซ้อนกับใครเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เข้ากับเมนูของเราในวันนี้
อาหารดีๆต้องใช้น้ำมันกุ๊กแต่ถ้าอยากขึ้นตุกๆให้ไปสำเพ็งเอ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
อะไรกัน
เรามาทดสอบกันดีกว่าว่าน้ำมันร้อนหรือยังไปครับ เฮ้ยโอ้ซูซ่าปาทังก้าปาทังกี้เลยครับผมอุ้ยแต่ใบกะเพราหอมมากเลยครับ
สวยสวย ผมว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากเป็นทุกข์อะมาใช้น้ำมันกุ๊กกับเราป่ะ
อืม
เฮ้ย
พอให้เอาใจลูกค้านี่เอาใหญ่เลยนะ
ได้ก็คือถ้าอะไรเกี่ยวกับกุ๊กนี่ได้หมด
ไปเรื่อยๆเลยนะเราอะเคล็ดลับของการทอดใบกะเพรานะคะ ก็คือทอดจนกว่าจะไม่มีเสียง
อ๋อเหรอ
เพราะพอไม่มีเสียงแปลว่าพวกน้ำที่อยู่ในใบกะเพราเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว
อ๋อ อะไรนะดอดจนกว่าไม่มีเสียงอย่างนี้ถือได้ยัง
ไม่ถึงเสียงของมันไม่ใช่เสียงพี่
เสียงก็ผ่าน โอเคเงียบละแสดงว่าเริ่มได้ละ
ใช่แล้ว อุ้ยเสียงกรอบแบบว่า
คือให้
crack
เออให้เขาแบบให้เขาโดนลมนิดนึงแล้วมันจะกรอบกว่าเดิมนิดนึงให้เขาเซตตัวหน่อย
yes sir โอเคเรียบร้อยค่ะ
ให้น้ำมันมันไหลลงนะ
ขั้นตอนต่อไป
ยังไงอ่ะ
เราจะมาทำไข่ดาวกัน แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำไข่ดาวแบบสวยๆ
อืม
เพราะว่ามันจะต้องแบบมีทรงกลมที่มัน อุ้ยทุเรศมากเลยอะ <laughs> พี่พลอย
อันเนี้ยอันนี้คือคือผิด
ไข่แดงแตกแบบทันที
อันนี้คือวิธีที่ผิดอันนี้คือไม่ถูกนะ
อันนี้ไม่ถูกเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวดูของจริง นี่
เฮ้ยได้
หรือจะเอาไม่ถูกอีกไหมอีกไม่ถูกอีกทีไหม
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
ที่การทำของเรานะคะเราจะแบบใช้ไฟอ่อนมากๆนะคะ เราก็จะ
ใส่เยอะไหมน้ำมัน
ก็ไม่ไม่มาก
แค่ไม่ให้ติดกระทะ
ใช่ครับ ก็ใส่ไป
เดี๋ยวผมจะดูตอนคุณหยอดด้วยคุณจะแตกหรือเปล่า
ไม่แตกเด
เฮ้ยโอ้ยโหยมือเบาว่ะเฮ้ยส้มมือเบาว่ะ
แน่นอน จะบอกว่าอันนี้ก็คือแบบการ up level อย่างหนึ่งก็คือ
เสียวเสียวเสียว
ที่เราจะต้องแบบเอาใส่ถ้วย
อืม
แล้วค่อยหยอดเนี่ยเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่แตกนะคะ ไม่งั้นจะเป็นแบบพี่ฟอย โดยปกติแล้วแบบพี่ก็ทำงานเยอะแล้วทำอะไรอีกคะ
ใช่ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรปีนี้บ้าวิ่งมากๆคือแค่คิดว่าอยากทำอะไรให้ทำเลยอย่าไปคิดเยอะชีวิตเรามัน
จริงเหรอ หรอ อ่ะ
YOLO you only one life one อะไรนะ you only อะไร นะ
You only live once
you only live once นะเข้าใจปะ
เออ
คือคุณตัดสินผมไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมใช้ชีวิตของผมเองไงผมยังบอกเด็กๆทุกคนว่าเฮ้ยตั้งใจเรียนดีแล้วเพราะว่าเกรดเอาไปใช้หางานแต่ประสบการณ์ไปใช้หาเงิน
อืม เฮ้ย
เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรให้ทำเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ได้แล้วพี่ฟอยแบบ
มาแซะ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 
เข้ามา
มาซิวิธีการออก
สิเพื่อ เราก็จะใช้มีดค่อยๆแซะขอบไปนะคะ
เดี๋ยวผมจะทำการช้อนไข่โชว์นะฮะ
แต่ละคำได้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 
งาม
เอ้ย สวยงาม อ่าไข่ฟองที่สองของเราสุกแล้ว พี่แซะเอาไหม
ได้
กระแซะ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 เข้า
เข้ามาสิกาซี่กาซี่กาซี่เราร้องบิดไงให้ไม่ได้โดนลิขสิทธิ์
อ๋อโอเค
เวียนเทียนเขาให้เดินสามรอบแต่ถ้าเจอคนที่ชอบกี่รอบพี่ก็วน
อืมสุดยอดว่ะ
เฮ้ยอ่า
ไอยาไอยาไอยาถึงเวลาอันเป็นมงคลละเลิกแล้ว
เดี๋ยวสกา เอามา
ที่เราจะ
หมูพี่ฟอยอย่าผวนเลยนะ
หมูพี่ฟอย
มา มามามา
<laughs> พี่ฟอยค่ะฝากหยิบลูกค้าที่น่ารักของเราหน่อยได้ไหมคะ
นี่เลยครับนี่น้ำมันด้อกทานตะวันกุ๊กครับ
เอ ย ถูกต้องนะครับผม
แดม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 
โอ้ยจะได้กลับบ้านไหมวันนี้
หาหุยเยอะไหม
นิดเดียว
น้อยๆหน่อย
หมายถึงพี่อย่าเล่นน้อยๆหน่อยตั้งใจทำงานนิดนึง
อ๋อโทษทีครับ พอได้นะ
พอได้ครับ โอ้ยเสียงเพราะนะเนี่ย
เออแล้วไฟต้องร้อนมากร้อนน้อย
กลางกลาง <coughs> กลางกลางครับผม
โอ้โหอ๋อมันขึ้นเพราะว่ามันมีพริก
มันมีใช่
ให้เธอได้ up up level สักหน่อย ชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อย ให้เธอกับฉันใกล้
มับเขาให้ผมไม่ชอบใช้ช้อนเพราะผมไม่ชอบคบซ้อนกับใครครับ
จะ โอเค
นี
ค่ะสุดยอดไปเลยคร
เล่นไปแล้วเปล่าวะ ไม่เป็นไรเล่นัอีก
บมันเป็นแบบ
โทษครับ
texture ความกรอบ
โอ้กลิ่น กลิ่นดีมาก
กินดีมากจริง
ปูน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 รถไฟไงรถไฟ คือจริงๆทำแค่เนื้อหมูแบบหมักอย่างเงี้ยกินกับข้าวหรือเอาไป
อืม
adapt อะไรเงี้ยเราว่าก็ได้นะ
ใช่เพราะนี่คือกลิ่นหอมมากแบบน่าจะ
มันฟิวชั่นได้หลายแบบนะ
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้รับฝี
เราจะทำการปิดฝาจะได้ไม่แห้งจะได้มีความจุยซี่
อ่า
ในระหว่างที่เรารอให้เนื้อหมูของเราสุกนะคะ
ครับ
เรามาสร้างความสุขให้คุณผู้ชมกันดีกว่า
เฮ้ยยังไงดีอะส้ม
ด้วยการเล่นเกมเนื่องจากว่าพี่เป็นพิธีกรที่แบบว่าเฮ้ย energy มันแบบล้นเหลือเหลือเกิน
เฮ้ยจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอส้ม
เออใช่ส่วนส้มเป็นนักร้องก็เลยคิดว่าเราจะมาเล่นแบบอะไรที่มันแบบวัดพลังปอดกันนิดนึงใช่ครับผม
วัดพลังปอดเหรอเฮ้ยเราสูบโชว์เลยปะล่ะ
สูบอะไรวะ
สูบกลิ่นนี่ไงกลิ่นหมูไงหรือแล้วหรือ
อ๋อ อันนั้นเรียกสูตรหรือเปล่า
แล้วเราจะเล่นเกมอะไรดีอ่ะวัดพลังปอดยังไง
เล่นนี่ไงเราจะพูดคำว่าครัวอัพเวล by กุ๊กแต่แบบยาวๆ
ท้ายประโยคคือใครยาวที่สุดชนะไป
Yes sir
อ่ะเดี๋ยวผมจับเวลาคุณเริ่มก่อนคุณเป็น host พร้อมนะถ้าพร้อมแล้ว
อุ้ยตื่นเต้นนะ
พร้อมนะ
อืม
หนึ่งสองเอาคำสุดท้ายนะคำสุดท้ายให้ยาวๆนะ
ครัว
ตั้งแต่ครัวนะ
โอ้หายใจไม่ออก
หนึ่งสองตั้งแต่ครัวลำแรกนะครัวแล้วกดเลยนะห้าสี่สี่สองศูนย์เฮ้ยทุกคนดูเบื่อผมมากเลยตอนนี้ คือผมไม่มีงานต่อไง
เราดูเรา อะเราอะดูชอบแบบสี่สองศูนย์มาก
คือเข้าใจป่ะ คือ คือผมไม่ได้มีงานผมก็เลยแบบว่าเอ้ยแล้วเทปสุดท้ายด้วยของวันนี้
ๆอ่าใช่
มาหนึ่งสองสาม
ครัวไปแบบกู
เอาละตอนนี้นะครับเวลาของเราเอาจบหมดเวลาสี่วินาทีนะครับสี่วินาทีนะครับ
อะไรวะเนี่ย
นักร้องอะไรพลังปอดคุณสี่วินาที ให้อีกรอบ
เงียบเงียบดิ
อ้าวมันก็ต้องพากเดี๋ยวมันเงียบมัน
ไม่มีสมาธินะพี่เริ่มก่อนแล้วกันนะงั้น
มันเฉา เอาได้ครัวเวลไบกู
เอาแล้วนะครับผม เอาแล้วนะครับผม โอ้ยขึ้นเสียงสูงเลยว่ะ
ยี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับยี่สิบเอ็ดวินาทีนี่คือผมถือว่าแบบให้พอ challenge ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสอง
ครัวอัพเวลไวกู
เฮ้ยได้เหรอหัวเราะได้เหรอ ห้าวินาทีผ่านไปครับ เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว สิบเก้ายี่สิบ อันนี้คือแล้วแต่แล้วว่าคุณอยากจะนานแค่ไหน ยี่สิบสี่วินาทีนะครับห่างกันสามวินาทีนะครับเอาละเดี๋ยวเราเอาจริงละเอาจริงละว่า
ครับผม เฮ้ยเอาแล้วพอแล้วไม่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 พอแล้ว
อะไรวะเขาไม่มีวอร์มปอดกันหน่อยเหรอ
บทลงโทษให้พี่กินมะนาวเข้าไปทั้งลูกกินทั้งลูก
ในสคริปต์บอกว่าครึ่งลูกค่ะ
เดี๋ยวส้มปอกเปลือกให้
แหมที่อย่างนี้ทำอาหารเป็นเลยแหละหั่นเก่งเลยแหละตะกี้หั่นผักหั่นอะไรหั่นไม่เป็นน่ะ
ด้วยใจจริงจากน้องส้มมารีสู่พี่ฟอยนะครับผม
ยินดีมากครับส้ม
ครับผม
และวันนี้ผมจะกินครับเพื่อรายการนี้
ครับ
ครัวอัพเวล by กุ๊ก
ดูหมูดีกว่า
แต่อันนี้เอามึงปล่อยกูผ่านไปแล้วมึงดูหมูเลยเหรอเนี่ย
ไม่หมู เราทิ้งพี่ฟอยไปนะคะแต่ว่าโอ้ my god
อือหือกลิ่นเปรี้ยวมากเลยอะ
ไม่
ฮะ
อันนั้นมะนาวใช่
เอาเหรอมันเปรี้ยวอ่ะตอนนี้มันไม่ได้กลิ่นกะเพราแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่หอมมากเลยอ่ะวิสวยงามนะเนี่ย
โอ้โหสีดีเหมือนเปลี่ยนอันใหม่มาเลยอ่ะ เอาละได้แล้วคราวนี้เรามา
เอาขึ้นมาแล้วนะพักน้องไว้ตรงนี้พักจิตพักใจ
เมนูจานไหนที่เธอถูก
ใกล้เสร็จแล้ว
ครับ
ก็คือเราจะประกอบร่างน้องนะคะให้กลายเป็นกันดั้ม
อืม ให้กลายเป็นเบอร์เกอร์
เป็นเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์กะเพรา
ใช่แล้วขั้นตอนการตกแต่งนี่คือแล้วแต่ตามชอบไปนะสมมติชอบผักเยอะอาจจะใส่แบบเยอะกว่าคนอื่นหน่อยอะไรเงี้ย
อืม เฮ้ยหน้าชัดๆหลังเบอร์เบอร์ชอบมาเธอขอเบอร์ได้ป่ะ
โห
เฮ้ย
ย
ให้เธอกับฉันใกล้กันอีกหน่อยสนุก
ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ
โอ้โหมีใบกะเพราทอดกรอบที่เราทำมาไว้
ใช่
ไม่อยากกินเบอร์เกอร์กะเพราอยากกินเบอร์เกอร์กับเธอเฮ้ย
เฮ้ยได้
ได้ได้นี่ได้
แต่แค่เบอร์เกอร์กะเพรามันอาจจะแบบไม่ได้ mass มากมันเป็นเมนูแบบ ค่อนข้างแบบเฉพาะไอ้หนึ่ง
ให้เธอได้
อืม
up up level สักหน่อยชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อยให้เธอกับฉันใกล้กัน
ยังไม่หมดปักธง
ยังไม่หมด ผัก
เรามาถึงแล้ว
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน
เย้
เฮ้ยสวยและดูดีนะ
นี่นี่นี่ใบไม้ยังมีหลายแฉกแต่ก็ไม่แปลกที่เธอจะหลายใจเอ้ย
เว้ย ได้เวลาชิมแล้วค่ะ
เราภูมิใจมากนะนี่คือเราทำเอง
ภูมิใจมากจริง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมไม่อย่าคิดว่ามีเบื้องหลังมาทำให้ไม่ใช่และนี่ก็คือ
ใช่
เบอร์เกอร์กะเพรากัญชาฮาดีกรีดไม่หยุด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 หีจะกินแกแล้วนะหีเจ้าเบอร์เกอร์
เฮ้ย
โอ้ อืม อืม เฮ้ยหอมอร่อยอร่อยแบบอร่อยติดปากเลยอ่ะ
ไม่ติดปากติดแก้ม
อร่อยครับ
อือหือ
คือผมว่ามันหอมแบบเครื่องมันเข้าไปในเนื้อคือหมูมันมีความนุ่มอ่ะเพราะว่าด้วยเครื่องเทศที่เราใส่ไปบวกกับการหมักที่ใส่น้ำมันดอกทานตะวันกุ๊กอ่ะมันทำให้แบบเนื้อหมูมันเข้าที่แล้วมันหอมมาก
อืม ดอกทานตะวันถูกต้อง ถูกต้องครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าการฟิวชั่นแบบเอาความเป็นอาหารไทยมาผสมกับความเป็นฝรั่งพอมันมีรสเผ็ดนิดนึงอะมันทำให้ไม่เลี่ยน
อืม
เนาะ
น้ำมันก็อร่อยนะ
ใบใบไม่ใช่นอกใบใบใบทำอาหารอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมนึกถึงนะคะน้ำมันดอกทานตะวันกุ๊กนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยอุดมไปด้วยคุณประโยชน์มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน
อ๋อไม่ใช่แบบ
E กรดไขมันที่มีประโยชน์นะคะสามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะตามร้านค้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ
เฮ้ยอันนี้จริงๆอร่อยจริงๆให้ตายเหอะเต็มสิบเอาไปยี่สิบแปดเลยอร่อยมากเนี่ยฉ่ำกำลังดี
อร่อย อืม
ไม่ได้แบบดิบจนเกินไปพูดอะไรวะเริ่มกูว่ามันมาแล้วแหละ
อ่ะก่อนที่จะไปมากกว่านี้ให้พี่ฟอยผักฝากผลงานก่อนดีกว่า
พูดอะไรวะ ก็ดิบกำลังดีนะครับแล้วก็
ไม่
อ่ะ
สุกสุก
เฮ้ยมาเหมือนกันนะคุณจะมอมผมเหรอ เมาเนี่ย
ไม่เมา
ไม่เมาเราเล่นเราเล่นผลงานตอนนี้นะครับก็มีรายการกับละครครับตอนนี้ก็ฝากติดตามมาด้วยครับแล้วก็มีร้านนะครับร้านอยู่ที่เชียงใหม่
อ่ะฮะ
Self Coffee เชียงใหม่เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้ครับ
อุ้ย
นี่
เจ๋งเป้ง
อร่อยครับอันนี้เดี๋ยวก็ตัดทิ้งแหละเชื่อเหอะ แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะใส่พวกแบบน้ำมันดอกทานตะวันกุ๊กเข้าไปเป็นเมนูที่เอามาแบบฟิวชั่นกันนะอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวติดตามกันต่อไปได้ในช่องของส้มมารีครับ
อืม อยู่เป็นที่สุดในโลกนะคะใดๆก็ตามนะคะขอบคุณพี่ฟอยมากๆนะคะโอ๊ย ขอบคุณพี่ฟอยที่มา เพิ่มพลังความดีดให้กับครัวอัพเวล by กุ๊กในวันนี้นะครับผม
ว้าว ว้าวโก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  มาดิ
โอ้ยผมละเหนื่อยนะครับแต่ใดๆก็ตามนะครับ
มาว่ะ
ฝากครัวอัพเวล by กุ๊กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะอย่าลืมกด
มาว่ะ
Like กด Share subscribe นะคะทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ ไอ จี นะคะ Cook Healthy Family นั่นเองนะคะแล้วก็ อี พี หน้าใครจะเป็นแขกรับเชิญต้องรอติดตามนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับส้มเจอกันนะแล้วเดี๋ยว
มื้อทุกวัน
สวัสดีครับเจอกันครับ
ชวน
อร่อยจริงๆครับสุดยอดมาก
อร่อยมาก
ขึ้นไปด้วยกันเข้าครัวอัพเวลเล
พอแล้ว
ยกุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 